สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows Book Channel นะครับ วันนี้ก็จะมา สำรวจอะไรไม่รู้นะครับใน Nether Minecraft Beta นะ Minecraft Beta โอเคไปเริ่มกันเลยเราจะมา Locate for Trees นะน่าจะ คลิปนี้น่าจะไวได้ โอ้โห พิมพ์ผิดอีกแล้วเหรอฮะ RESS โอเพลงแบบ160 160 192 160 ไป โอ้ for tree โหมันเป็นเกิดของเบสที่ว่าเราจะมาทำอะไรดี ผู้ชม มุกเดิมเลยครับพี่ชาย พี่ชาย มุกเดิม เปิด night vision ก่อนนะ โอ้โห night โอ้โห มองเห็นได้ชัดเจนมากเลยครับผู้ชม ทำลายกันเลย ตูม ตูม ตูมตูมตูม Dream Dream นะ Dream มันคือ Dream นะ มันคือ Dream มันคือ Dream มันคือ Dream นะ มันคือ Dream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  คือ Dream คือ Dream มันคือ Dream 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 ผมมันลึกเท่าไหร่เนี่ยฮะ กี่ชั้น โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะมาทำลายเมืองของเบสนะครับ พงยพังนะ มันเป็นของเบสนะผมถามหน่อยว่ามันเป็นเบสอะมันก็คือเบสนี่แหละนะ เบสไม่เหรอ ไม่ใช่นะ ทำลายหมดเลย โอ้ for three ใหญ่บิ๊กบั้มเลย โอ้แม่ โอ้ ฮะเพชร เพชรมาจากไหน อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ฮะอยู่ไหนมันอยู่ไหน ฮะมันอยู่ไหน เสียงเพลงนี่ยังดังเลย คลิกขวาคลิกขวารัว ระเบิดโอ้ยแมปแลก frame rate แทบ drop เลยนะผู้ชม อ้าวโอ้ เออ เออเออ จะปรับ พังครับนี่พังครับพังครับ เอาสีแดงเหรอฮะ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  แดงเหรอฮะ อูนี้แบบมองได้เห็นอย่างชัดเจนมากเลยผู้ชมเนี่ย ต่อไป เบสเซอรีเมดนะเพราะว่า คลิปนี้น่าจะไม่ค่อยมากนะ อย่าทำลายเบสซันรีเมดแล้วก็คลิปก็จะจบภายในทันทีเลย R M N A N T ใช่ปะใช่ ไม่ใช่โอ้20เร็ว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 ช้าเกินไปไม่ค่อยดีเดี๋ยวโดนว่าอีก เอ้ยกดเขียวมายา <laughs> นี่คือการโยน เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยมันคือ treasure อะไร treasure room อ่ะ อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีมาทำลายกันไหมผู้ชม ทำลายกันเลย ตู้มหนึ่ง ตุ้มสองตุ้มสองเลย เออ ตุ้มสามตุ้มสี่ โอ้โห และนี่คือเบสลีเมดนะ อุ้ยมีทองด้วย โอ้โห นี่คือเขารวยขนาดไหนฮะ อุ้ยแม่ง piglin ด้วย มันมี piglin ด้วยนะผู้ชม โอ้ อันนี้ก็คือของนะเราขอจิกไปเลยนะ เราก็จะมาแบบ ระเบิดไปเลย ระเบิดไปเลย ระเบิด ก็สวัสดีครับผู้ชมอันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows Book Channel นะคะไม่ใช่ Windows 10 นะครับ เดี๋ยวโดน Microsoft ด่า อูทองนะ โอ้ ของแบบ หน้าแบบไม่ให้จิกเลย ไม่น่าจิกเลย ไม่น่าจิกเลย ไม่น่าให้จิกเลย โอ้โห ดูมันครับ ดูมันครับ เอาให้ตายอ่ะ เออ เอาให้ตาย เออ เฮ้ย มีเตียงอันนึง เออ ระเบิด แตกดึกสวยสวย เป็นสวยสวย สวยสวยแบบโคตรแหลก ผู้ชมครับนี่ คือการทำลายเบสลีเมสุด epic นะ ขอบอกเลยว่าพังนะ เฮ้อ เมลัมเดต ตรงนี้คือที่นอนนะ ให้มันตายไปเลยนะ เออ เออเออ เออไม่วาง double นะ มันไม่วาง double ผู้ชมมันไม่วาง double เออ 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 โอ้ ก็ระเบิดเลยหมดเลยนะผู้ชมระเบิดเลยหมดเลย โอ้แมปแรกนะผู้ชมอ่ะ โอเคก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับนะใครที่ แรมผมก็8กิกนะโอเคก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ